สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาแจกตัวเกมนะครับ นี่นะ เป็นตัวเกมแบบ ที่ไม่แนะนำสำหรับคอมไม่แรงเล่นนะคือไม่แนะนำเลยนะ แต่คอมปานกลางแบบพี่ก็พอเล่นได้อยู่นะ ประมาณนี้นี่ ประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีนี่เห็นไหม สวยๆคอมแรงๆนี่คือ เล่นได้เลยเอาไว้แบบ ช่วงเทศกาลปีใหม่ก็คือเทนะพี่บอกเลย เนี่ยคือจ้าประมาณนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหม และอีกอย่างหนึ่งภาพมันคมชัดเลยนะ นี่ ก็ ในคลิปนี้นั่นหลายๆคนพี่จะมาบอก ข้อสงสัยเลยนะที่ถามพี่มานะผมว่าเฮ้ยทำไมบางคนถึงทำไมเขาได้ตัวเกมก่อนนะคือในเมื่อคลิปยังไม่ทันลงอะไรเงี้ยนะก็คือเขาไปกดติดตามไว้ที่ช่องรองพี่น้องแล้วก็กด ไลค์ไอคลิปที่พี่บอกว่าพี่จะเอารวมทุกตัวเกม คือทุกลิงก์อะมาไว้ก่อนนะ ก่อนที่จะมาลงคลิปช่องหลักอะไรประมาณเนี้ยก็อย่าลืมไปกดติดตามมันได้นะอันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะสำหรับหลายๆคนที่สงสัยนะ ก็ประมาณนี้ครับก็ตัวเกมนี้ก็สวยๆครับ ไม่มโนนะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องไปเสียตังค์ซื้อหรือว่าอะไรทั้งใดทั้งสิ้นนะครับก็ พี่มีแต่คำว่าให้นะอะไรประมาณนี้ มีแต่คำว่าให้ถ้าคุณรู้จักแล้วคุณจะรักผมเองเย็ดแม่โคตรที่ไปก็ไว้เจอใหม่ครับประมาณนี้แหละครับตัวเกมนี้ก็ ไม่แนะนำเอาไปเล่นไถเล่นทงเล่นไถอะไรกันเลยก็ ประมาณนี้สวยๆไปนี่ปิดก็ประมาณนี้คือปิดก็คือประมาณนี้ ก็ไว้เจอกันครับไปแล้วครับผม ขอบคุณที่กดติดตามนะครับก็คลิปนี้พี่ฝากขอสัก50ไลค์นะไปแล้วไว้เจอกันครับไปละครับ